มาละครับวันนี้ตอบโจทย์เลยใครกำลังตามหาไฟฉายดำน้ำยิงปลาที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ นี่ครับใหญ่ แปดเซนติเมตร แล้วก็สามารถดำน้ำได้ส่องกบส่องนกส่องหนูได้ชัดสบายครับดูความสว่าง มีทั้งแสงสีขาว สว่างมากครับ สะท้อนให้เห็นเลย มีทั้งแสง แสงสีขาวแสงสีเหลืองครับเป็นไฟฉายที่โมดิฟายนะครับที่ว่าทำไว้ให้ดำน้ำกันน้ำโดยเฉพาะ แล้วก็ไม่มีขายที่อื่นนะครับมีขายที่ผมที่เดียวเพราะผมเป็นคนทำเองนะ นี่ครับเป็นไฟฉายที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะไว้กันน้ำตอบโจทย์เลยครับตอบโจทย์คนที่ว่าสนใจทั้งบนบกทั้งใต้น้ำไฟฉายนี้ทำได้ครับ ซื้ออันเดียวคุ้มครับไม่ต้องไปซื้อทั้งบนบกทั้งในน้ำอันนี้ใช้ได้หมดเลยทั้งบนบกทั้งในน้ำ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ แต่เก็บเงินปลายทางผมเอาสามร้อยเจ็ดสิบบาท ค่าเก็บเงินปลายทางสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ไม่ดีส่งคืน ผมรับประกันหนึ่งเดือนทุกอย่างครับ ไม่ว่าน้ำเข้าสายชาร์จแบตผมรับประกันหมดเลยส่งคืนมาได้ครับ ถ้าไม่ดีผมไม่ไม่ใช้มาทุกวันนี้แล้วครับผมใช้มาตัวนี้มาสามปีแล้ว เพื่อเพิ่มความมั่นใจครับผมรับประกันให้เลยหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราไปดูกันครับแช่น้ำไว้ ไป นี่นะครับเราก็จะแช่น้ำไว้เนาะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ว่าเราไม่มีทางโกงแน่นอนครับ ไม่ดีคืนนะครับไม่ดีคืนมาให้ผมเลยผมรับประกันหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ จะหาที่ไหนครับไฟฉายสว่างแบบนี้แล้วก็ราคาถูกประมาณนี้ครับ ไม่มีนะครับ ราคาถูกจริงครับสีขาวสีเหลืองเลือกได้ครับ ครับก็สำหรับเพื่อนใน YouTube ที่ติดตามผมนะ สิบท่านแรกผมลดให้เหลือสามร้อยสามสิบเก็บเงินปลายทางสามร้อยห้าสิบ ครับสายชาร์จแบตเตอรี่ไม่ดีคืนก่อนหนึ่งเดือนนะครับถึงหนึ่งเดือนปุ๊บแต่หลังหนึ่งเดือนนั้นคืนไม่ได้ผมไม่รับประกันนะครับ ผมรับประกันหนึ่งเดือนถ้าไม่ดีจริงผมไม่รับประกันครับ มีร้านไหนรับประกันไฟฉายดำน้ำยิงปลาไม่มีนะครับผมรับประกันเอง เดี๋ยวผมจะให้ไปดูดิว่าผมดำน้ำยิงกุ้งยิงปลานะไปดูกันต่อ ไฟฉายที่บอกจะใช้อะ การันตีเองครับ ดำทั้งคืนครับยังไม่หมดแล้วครับเนี่ย ครับแล้วนั่นก็เป็นคลิปเก่าที่เรามาให้ดูเนาะก็เนี่ยแหละครับผมรับประกันว่ามันดำได้จริงครับ มาครับครบหนึ่งชั่วโมงละมาดูครับ น้ำไม่มีเข้าเลยนะครับ ตามเปิดให้ดูนี่ น้ำไม่มีเข้าครับหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวรอดูแป๊บครับ ตามจริงผมรับประกันอย่างนี้แล้วไม่ต้องเอามาให้ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า นี่ครับดู ไม่มีเข้าเลยครับน้ำ ไม่เลย น้ำไม่เข้าครับ ไม่มีสักหยดครับนี่ดู ผมขออย่างเดียวนะครับอย่าให้จุกตรงนี้มันเปิดนะครับเวลาดำอ่ะ นี่อย่าให้จุกตัวนี้มันเปิด เพราะจุกตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ อย่าให้จุกมันเปิดเด็ดขาด อ่ะ